สวัสดีครับพบกับรายการกริชชีวิตกลับด้านกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัยครับ วันนี้ก็มีข่าวคืบหน้าของกรณีซึ่ง มี พนักงานสาวนะครับในสังกัดหน่วยงานทหารที่กาญจนบุรี ก็มีเรื่องที่ว่ามีทหารยศสิบเอก เข้ามาที่บ้านพัก แล้วก็จะมาข่มขืน แต่ก็ไม่ได้ข่มขืนแล้วก็รายงานผู้บังคับบัญชาแล้วก็ไม่มีความคืบหน้าอะไร นะครับ ก็ปรากฏว่าวันนี้ หลังจากที่เกิดเหตุ เป็นข่าวโด่งดัง คือทำอะไรไม่ต้องเป็นข่าวครับไปแจ้งความเงียบๆไปแจ้งผู้บังคับบัญชาเงียบๆมันก็จะไม่เป็นข่าวครับ ไม่เป็นข่าวแล้วมันก็จะสูเอียกันหรือเปล่าวันนี้ผมไม่รู้นะ เหตุเกิดที่จังหวัดกาญจนบุรี เหตุมันเกิดตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมแล้วนะครับ เดือน ที่แล้วนู่นเนี่ย หญิงสาวคนหนึ่ง ก็มีคลิปนะครับคลิปของ สิบเอกคนนี้เข้ามาที่บ้านพักและพยายามจะลวนลาม โอบกอดพยายามจะถอดเสื้อผ้าแต่ในคลิปไม่มีนะ ในคลิปมีแต่เฉพาะตอนที่ สิบเอกคนนี้ใส่กางเกง แล้วออกไปเพราะว่าข่มขืนไม่ได้เธอมีประจำเดือน ก็ออกไปก็เท่านั้นเองนะครับ แล้วหญิงสาวคนนี้ก็บอกว่ามันมีสามีแล้วแล้วก็มีประจำเดือนแล้วจริงๆก็มีจริงๆจนสิบเอกคนนี้ก็ไม่ได้ทำร้ายเธอแล้วก็กลับออกไป หลังจากนั้นก็ไปแจ้งผู้บังคับบัญชาก็อยากจะรู้ว่าผู้บังคับบัญชาคนที่แจ้งนั่นคือใครคือระดับชั้นไหน นะ อันนี้เดี๋ยวต้องรับผิดชอบนะผู้บังคับบัญชาคนนี้นะ แล้วก็ ผู้บังคับบัญชาก็บอกว่าปิดเรื่องปิดไว้อย่าเพิ่งไปบอกใคร เพราะว่าเดี๋ยวหน่วยงานจะเสียหาย ไอ้สิบเอกคนนี้จะไปลวนลามไปข่มขืนเธอไม่เป็นไร ช่างหัวมันเถอะเดี๋ยวหน่วยงานจะเสียหายเก็บเงียบไว้ก่อน นะ จนถึงปัจจุบันนี้เธอก็กังวลว่าเรื่องมันจะเงียบหายไป ก็เลยเดินทางเข้าแจ้งความที่สภ.ลาดหญ้านะครับ แล้วเธอก็บอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีเธอคนเดียวหรอก มีหลายคนที่โดนแบบนี้แต่ก็ไม่มีใครกล้าแจ้งความเพราะว่าสิบเอกคนนี้มีผู้ใหญ่คอยปกป้องอยู่นะ ปรากฏว่า กันจอมพลัง นะครับคู่หูหมอปลา แล้วก็เป็นทีมงานที่เป็นเครือข่าย กับกันชัยกำเนิดพลอย ก็ได้เดินทาง ไปติดตามความคืบหน้าอันนี้ต้องยกประโยชน์ให้กันจอมพลังนะ แล้วก็พูดคุยกับผู้กำกับ ผู้กำกับก็บอกว่าเรื่องมันเกิดในรั้วทหารอาจจะติดขัดเรื่องระเบียบขั้นตอนต่างๆที่ทำให้เกิดความล่าช้าผู้กำกับก็ออกตัวไว้ แล้วก็ทำหนังสือไปถึงต้นสังกัดแล้วเพื่อตรวจสอบ สถานภาพของทหารคนนี้ แล้วก็จะเรียกตัวมาสอบปากคำ เพื่อร่วม ทำสำนวนส่งฟ้องศาลทหาร โดยกำชับพนักงานสอบสวนให้ทำแล้วภายในเจ็ดวัน ซึ่งยืนยันว่าจะไม่ยอมให้มีการแทรกแซงคดีเด็ดขาดครับนี่ผู้กำกับก็ รับปากกับกันจอมพลังไว้ เบื้องต้นตำรวจก็ตั้งข้อหากับสิบเอกในสี่ข้อหาฐานพยายามข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่น โดยขู่เข็นกระทำอนาจารแก่บุคคลอายุ กว่า สิบห้าปี โดยใช้กำลังประทุษร้ายเข้าไปในเคหสถานของผู้อื่น โดยไม่มีเหตุอันควรและทำให้เสียทรัพย์ เพราะว่าสิบเอกคนนี้แหละปัดโทรศัพท์มือถือของผู้เสียหายทิ้งด้วย นะครับ พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบกก็ออกมาว่าได้รับทราบเรื่องแล้วให้หน่วยต้นสังกัด ซึ่งเป็นหน่วยทหารในจังหวัดกาญจนบุรี รายงานข้อเท็จจริงที่คลายปัญหาที่เกิดขึ้นในหน่วยอย่างเร่งด่วน ซึ่งกองทัพบกมีนโยบายให้ความเป็นธรรมในการดำเนินการตามข้อเท็จจริง หากกำลังพลกระทำผิดจะต้องรับโทษทั้งกระบวนการทางกฎหมายและวินัยทหาร ครับ กรณีดังกล่าวกองทัพบกมีความไม่สบายใจ ที่เกิดการร้องเรียนเกี่ยวกับเหตุการณ์คุกคามทางเพศในหน่วยทหารแม้ยังไม่ได้ข้อสรุปก็ตามถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่สมควรเกิดขึ้นอย่างยิ่ง เพราะกำลังพลทุกคนมีสิทธิและศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันที่ต้องดำรงตนอยู่ในศีลธรรมอันดีปฏิบัติตนตามวินัยทหารและการเป็นข้าการที่ดี เบื้องต้น ทราบว่าจากการที่ผู้เสียหายเขาร้องเรียนต่อผู้บังคับบัญชานั้นหน่วยงานต้นสังกัดได้รับเรื่องร้องเรียนและดำเนินการสอบสวน ขณะนี้การสอบสวนยังไม่แล้วเสร็จ แต่ผู้เสียหายเกิดความกังวลใจจึงได้นำเรื่องไปหารือบุคคลนอกภายนอกจนปรากฏเป็นข่าว นะครับก็ออกตัวให้ผู้บังคับบัญชาแล้ว คือผู้บังคับบัญชาคนนี้บอกแล้วกำลังดำเนินการอยู่ ไอ้ผู้หญิงคนนี้เลยเป็นคนผิดเลยที่ใจร้อน ทำนองนั้นจริงๆผมอยากให้กองทัพบกนะ ตรวจสอบผู้บังคับบัญชาคนนี้พูดจริงไหม ให้ปิดข่าวให้เงียบๆเดี๋ยวหน่วยจะเสียหาย ต้องสอบคนนี้นะคนนี้คนสำคัญนะ แล้วดูดิว่าสิบเอกคนนี้เป็นใคร มีใครปกป้อง เดี๋ยวนี้ผมก็โอเคนะ ตำรวจ ชั้นผู้น้อย สิบตำรวจโท ทหารชั้นผู้น้อยสิบเอก มีผู้บังคับบัญชาปกป้องอ่ะผมดูว่ามันเจ๋งจริงๆอ่ะคือ ถือไม่ไม่ได้พูดล้อเล่นไม่ได้พูด แบบประชดนะ ก็แสดงว่า นายทหารทุกชั้นนะครับไม่ว่าจะชั้นประทวนหรือชั้นสัญญาบัตร ก็ มีเอกสิทธิ์เท่ากันครับ นั่น และตอนนี้ทบก็สั่งปลดสิบเอก ให้พ้นราชการ ฐานประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงสั่งปลดไปแล้ว นะครับ เรื่องนี้ที่จะมาคุยก็เพราะว่า มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยมากนะ ในสถานที่ทำงานนะมีการหมาหยอกไก่ลวนลามทางเพศอะไรทำนองนี้แต่เขาก็ไม่ค่อยได้ไปแจ้งความกัน เพราะว่า บางครั้งมันก็กลัวที่จะอยู่ลำบาก ก็หยวนหยวนไป ก็ทำให้คนแบบพวกนี้ มันชะล่าใจแล้วมันก็ได้ใจ นึกว่าจะจัดการทำอะไรกับใครก็ได้ผมก็ไม่เข้าใจว่า น้องคนเนี้ยบอกว่ามีสามีแล้วและสามี อยู่ตรงไหน ทำไมไม่มาเอาเรื่องกับสิบเอกคนนี้ คนเราอย่าไปกลัว คนที่ไม่ดีคนที่เลว ต้องออกมาปกป้องภรรยาตัวเอง ยังไม่เห็นเลยยังเงียบ นะครับ และผู้บังคับบัญชาที่เขาไปร้องเรียนต้องออกมาชี้แจง นะ ก็ฝากกันจอมพลังด้วยสืบสาวราวเรื่องให้ถึงที่สุด ละกัน นะครับ ยุคนี้เมืองนี้ก็มีอะไรก็ดีนะที่น้องคนนี้น้องผู้หญิงคนนี้มีคลิปแอบถ่ายแอบแอบถ่ายด้วยนะแกอยู่บนห้องไงไอ้นั่นกำลังใส่กางเกงแอบถ่ายอยู่ถ้าไม่มีคลิปนี้ไม่รู้จะออกยังไงอ่ะ เกิดมันบอกว่ามันไม่เคยมาไม่เคยมาเข้าไม่เคยอะไรเลยไม่ได้ทำพูดไปเองเออเอง นะ มันมีคลิปอยู่ อันนี้ก็ เดี๋ยวนี้ถือว่าเป็นสิ่งดีผมก็ยังจะบอกทุกคนนะว่าสมัยนี้อย่าไปทำอะไรที่มันเป็นเรื่องเร็วๆเลย ถ้ามีอารมณ์ทางเพศนะก็ไปตีหม้อ หรือไปใช้บริการทางเพศ จะดีกว่า นะ เชื่อเหอะเป็นยังไง เป็นในสิบอยู่ดีๆอ่ะ มีอนาคตนะ ถ้าบอกว่ามีเส้นด้วยมีผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เอ็นดูด้วย ถ้าเรียนจบปริญญาตรีเดี๋ยวก็ได้เป็นนายร้อยนะ อืมแล้วก็ไปเสียเกษียณที่พันโทนะ อยู่ๆต้องโดนปลดออกหลักราชการเนี่ยเป็นไงมันคุ้มไหม นะกับความอยากของตัวเอง ความทะนง ตัว ที่นึกว่าจะไปเอาใครก็ได้ นะเดี๋ยวเรื่องนี้ผมก็จะตามต่อไป ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเพราะกองทัพบกก็เอาจริงเอาจัง เรื่องนี้ด้วย ก็ผมก็อยากให้มีคนแบบกันจอมพลังเยอะๆผมก็เคยจะคิดทำแบบกันจอมพลังนะจริงๆคิดมาก่อนแล้วด้วยนะ แต่ปรากฏว่า เราไม่มีไม่มีเงินไงสมมติว่าเหตุเกิดกาญจนบุรีเนี่ยแล้วผมจะต้องขับรถไปกาญจนบุรีแล้วเอาเงินที่ไหนเติมน้ำมันรถอ่ะ ใช่ป่ะ มันก็ไม่พร้อมอ่ะก็ฝากคนที่พร้อม นะครับออกมาทำเรื่องเหล่านี้เยอะๆก็ดีทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ มันก็ จะเป็นการช่วย ทางราชการอีก แบบหนึ่ง นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามไลฟ์ของผมช่วยกันเข้ามา ถ้าดูใน Facebook อยู่ก็เข้าไปดูใน YouTube กริชโพสต์ Channel ด้วยและเข้าไปกดไลค์ กดแชร์กดติดตามนะครับ กดไลค์เสร็จแล้วก็ออกก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ ก็ได้ เก้าหมื่น หนึ่งพันสามร้อย กว่าผู้ติดตามแล้วนะครับเหลืออีกนิดเดียวก็จะครบ หนึ่งแสน ตามเป้าที่ผมอยากจะได้เพื่อจะทำเรื่องขอโล่จาก YouTube อเมริกา ก็ช่วยๆหน่อยครับพยายามจะนำเสนอเรื่องราว ที่เป็นข่าวดีๆคลิปที่ออกไปเรื่องคุณโตศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ผมบอกว่าเป็นสุภาพบุรุษ ดารานักร้องสุภาพบุรุษก็มีคนคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าบอกไม่ใช่ ไม่ใช่สุภาพบุรุษ เพราะว่า จริงๆต้องกล้าที่จะไปแจ้งความเอาคนผิดมาลงโทษไม่ใช่ทำเงี้ยเออผมก็โอเคเว้ย อ่านดูแล้วก็เอ้ยใช่เข้าท่า บางครั้งผมก็มีความคิดที่ ที่ผิดประเด็นไปก็มีนะครับก็ต้องขอบคุณคนที่เข้ามาติเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาบอกผมรู้สึกชื่อคุณประยูนหรือไงเนี่ย นะขอบคุณมากๆนะครับ ก็จะนำมาปรับปรุงในการไลฟ์ในครั้งต่อๆไป ท่านที่ อยู่ในสายมูเตลูก็มาร่วมกัน สร้างพ่อปู่ศรีสุทโธแม่ย่าศรีปทุมมากัน นะครับผมจะสร้างที่พิษณุโลกวัดราชบูรณะ ข้างเจดีย์พันปีครับใต้ต้นโพต้นใหญ่ จะเป็นก่อฐานขึ้นไปแล้วก็มีองค์ปู่องค์ย่าตั้งอยู่แล้วก็มีหลังคาเพราะว่า ลมมาเดี๋ยวกิ่ง ต้นโพกิ่งโพจะหักลงมาโดนองค์ท่านเสียหายพ่อปู่แม่ย่านี่หันหน้าสู่แม่น้ำน่านนะครับบริจาค หนึ่งพัน บาทก็จะมีเขียนชื่อนามสกุลติดที่ฐานนะครับปีนี้ต้องให้เสร็จ ถ้าเงินไม่พอไงผมก็ต้องพยายามไปกู้หนี้ยืมสินไปหามาให้ได้เพราะว่าตั้งใจว่าปีนี้ต้องเสร็จ องค์ปู่ศรีสุโธองค์ย่าศรีปทุมมาต้องอยู่ที่พิษณุโลกกับเพราะวันนั้นไปขอไปบอกกล่าวท่านแล้วว่า จะทำไปบอกกล่าวที่ คำชะโนดมาแล้ว นี่ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณเป็นอย่างสูงขอให้ ทุกท่านมีความสุขมากๆขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ สมาคมสื่อท้องถิ่นสมาคมนักธุรกิจพิษณุโลกสถาบันอิสรพลกองทุนอิสรพลไดมอนด์เวดดิ้งพิษณุโลกสำนักสักยันต์อาจารย์จ้ำศรีบูรพาระยองโรงเรียนสอนสักคิ้วอาจารย์นกแก้วเมืองทองธานี